สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีครับ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆพาเข้าสวนพุทราครับ พุทราสามรสแสงทองครับพี่น้อง ลูกโตๆสวยๆ นี่ครับพี่น้อง ลูกโตๆสวยๆ ของพี่น้องเริ่มสุกไปเนาะครับพี่น้อง เริ่มสุกไปเนาะครับ ของบ่าวท่วงกะ เริ่มมีแล้วล่ะครับพี่น้องเริ่มมีแล้ว กะสิเก็บ หน่วย จริงจังอีหลีกะสิประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี่ครับ เริ่มลูกโตๆสวยๆแล้วครับ ลูกโตๆสวยๆแล้ว <coughs> นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคมดกนะครับพี่น้องเด้อ ดกย่อยเลยครับพี่น้อง ดกดกสวยๆครับ เช้านี้ก็กำลังให้น้ำอีกครับพี่น้อง เช้านี้กำลังให้น้ำเบิ่งครับพี่น้อง ดกดกครับดกดก นี่ให้น้ำครับพี่น้อง เบิ่งหน่วยเหลี่ยมงามครับพี่น้อง อย่าลืมกันแมลงวันทองนะครับพี่น้องเด้อ กันแมลงวันทองกันให้ได้ครับกันให้ได้ กันให้ได้ครับ พยายามอย่าใส่ ตัวเก่าสูตรเก่าพี่น้องพยายามสลับครับสลับ เพราะว่าแมงมันกับพัฒนาเจ้าของกันครับพี่น้อง มันจะเกิดการดื้อยาครับพี่น้อง นี่ครับ นี่กำลังขยายหน่วยได้พี่น้องนี่ <coughs> นี่บ่าวท่งนี่ใส่ปุ๋ยเบ่งปุ๋ยขยายแล้วครับพี่น้อง ปุ๋ยเบ่งปุ๋ยขยายแล้ว ตอนนี้กำลังอัดน้ำครับพี่น้องอัดน้ำทุกสามวันครับอัดน้ำทุกสามวันแล้วก็ กันแมลงวันทองครับกันแมลงวันทอง ทุก หนึ่งอาทิตย์ครับพี่น้อง เพราะ <coughs> หลังจากนั้นมันเริ่มสุกแล้วบ่าวท่งก็ดี เปลี่ยนมาใส่เป็น อินทรีย์ครับพี่น้องเป็นอินทรีย์ครับ เป็นใบยาสูบสกัดครับพี่น้อง เป็นใบยาสูบสกัดสิบ่ได้ใส่เคมีหรอกครับอันนี้ เพราะว่าช่วง ช่วงจะเก็บหน่วยจะบ่ใส่เคมีหรอกครับพี่น้อง ช่วงเก็บหน่วยบ่าวท่งสิเปลี่ยนไม่ใส่เป็นอินทรีย์นะอันนี้ จากใบยาสูบสกัด ช่วงนี้หน่วยเขียวๆหน่อยๆนี่เขาใส่เคมีครับพี่น้อง พอเริ่มเก็บลูก สิ้นเดือนนี้ก็จะเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคครับพี่น้อง นี่ก็เป็นสาระดีๆนะครับเด้อพี่น้อง สาระดีๆการเฮ็ด พุทราครับ การเฮ็ดพุทรา มาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับ ครับพี่น้อง ดูความดกความดก ดูแลรักษาให้ดีครับพี่น้อง ตัวเฮาสิ ได้หน่วยมาเนาะครับเนาะเราต้อง กันแมลงดีๆครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องหนักหน่วยเลยครับนี่ ขนาดบ่าวท่งแต่ง ทิมหลายง่าเลยครับพี่น้องนี่ ยังหนักหน่วยอยู่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เสือไม่ค้ำอีกแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวจะได้เสือไม่ค้ำอีกแล้ว ดูครับดูดู เอาคลิปนี้เป็นคลิป การนำสาระความรู้มาบอกให้พ่อแม่พี่น้องน้องฟังนะครับเด้อ การนำสาระความรู้มาบอกให้พี่น้องฟัง ว่าช่วงนี้อยู่สวนบ่ทงเฮ็ดจังไดเนี่ยบำรุงจังไดเนี่ย เดี๋ยว ช่วงหน้า คลิปหน้ามาพอกันไหมครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ก็นะครับ เขาได้รับเงิน ต่อยอด